YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนูแย้มจะมาเล่นดนตรี วันนี้จะมาเล่นอะไรคะ อูคูเลเล่ใช่ไหมอ่าโชว์คริสต์มาสนะคะ พี่ๆเล่นกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต่อโชว์จากตรงนี้เลย
Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I look for the to have you for myself. In a cabin out in nowhere, just us and no one else. I decorated everything to be perfect for this year. Tomorrow it is Christmas, the first for you and you. You. All I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่หนูแย้มจะมาโชว์นะคะทุกคน วันนี้มาโชว์ที่เซ็นทรัลนะคะ อันนี้รอเวลาอยู่ค่ะ
But the fire keeps us warm.
หนูแย้มมาโชว์อีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้
Underneath the mistletoe, and I've got you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I look for the warmth to have you for myself. In a cabin out in nowhere, just us and no one else. I decorated everything to be perfect for this year. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
ว้าวโหสุดยอดเลยค่ะนอกจากชื่นชมน้องๆแล้วนะคะพี่กอล์ฟต้องบอกว่าชื่นชมคุณครูที่ฝึกสอนด้วยแบบสุดยอดมากจริงๆค่ะ
ใช่แล้วฮะ
ตอนนี้นะคะหนูแย้มก็แสดงโชว์เสร็จแล้วนะคะ แต่ดูเพื่อนๆแสดงโชว์ตรงโน้นหนูแย้มนะคะ ส่วนหนูยิ้มนะคะ มาดูเลโก้ค่ะ
Okay.
สำหรับโชว์ในครั้งนี้นะคะ หนูแย้มก็ได้ประสบการณ์นะคะ มาโชว์นอกสถานที่ครั้งแรกนะสำหรับใครอยากรู้ที่หนูยิ้มหนูแย้ม เรียนดนตรีที่ไหนหนูยิ้มหนูแย้มเรียนดนตรีที่นี่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูแย้มหนูยิ้มสรุปเอาไหน อันนี้นะ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะคะ บ๊ายบาย